กลายเป็นดราม่าร้อนๆส่งท้ายกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ของ Grand Sport Day 2025 ที่ปีนี้เหล่าสาวงามจากเวที MissGrandThailand ขนทัพมาร่วมสนุกกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิด แต่ท่ามกลางบรรยากาศความสนุกสนานกลับมีประเด็นให้ชาวเน็ตได้ถกเถียงกัน เมื่อมีการแชร์คลิปวิดีโอของนางงามสาวชื่อดังอย่างชาล็อต ออสติน ขณะลงเล่นสนามแข่งขันกีฬาแชร์บอลโดยในคลิปดังกล่าวเปิดเผยเห็นภาพของชาล็อตที่มีสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดและจริงจังกับการแข่งขันเป็นอย่างมากจนกลายเป็นชนวนเหตุให้ชาวเน็ตบางกลุ่มเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงกิริยาท่าทางของเธออย่างเผ็ดร้อนถึงขนาดบอกว่ารุ่นนี้ไม่ฟังใครนอกจาก call center อย่างไรก็ตามหลังเกิดกระแสวิจารณ์ในเชิงลบครับเหล่าแฟนคลับที่ได้ไปร่วมงานและในเหตุการณ์จริงต่างรีบออกมาคอมเมนต์อธิบายและปกป้องดาราสาวทันทีโดยระบุว่าภาพที่เห็นเป็นเพียงมุมกล้องและช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นซึ่งความจริงในงานชาล็อตมีความสุขและสนุกกับกิจกรรมเป็นอย่างมากโดยชาวเน็ตอีกหลายรายได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าหน้างานไม่มีเหตุการณ์ความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น หลังจบงานกีฬาครับก็มีงานวันเกิดเธอต่อเลยซึ่งงานวันเกิดของเธอก็เกิดดราม่าเช่นกันโดยเฉพาะการอวยพรของบอสณวัฒน์ที่เหมือนเตือนสติชาล็อตกลางเวทีซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับของชาล็อตมองว่าไม่เหมาะสมเพราะนี่มันคือวันเกิดของเธอ งานวันเกิดของชาล็อตออสตินครบรอบ 27 ปีบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลอวยพรวันเกิดแต่ละประโยคไม่ได้อวยพรธรรมดาแต่ยังเตือนสติเรื่องความเป็นมืออาชีพในการทำงานให้นึกถึงวันเริ่มต้นที่ไม่มีใครแต่มีเราเป็นคนแรกถ้ามีคนอื่นแล้วจะลืมเรา
ขอให้ชาลอต ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความเป็น professional ศิลปิน ขอให้เชื่อฟังผม ในฐานะหัวหน้าสังกัด และการที่เราจะใช้งานชาลอตเยอะ เพราะเราปั้นให้ชาลอตดังเราจึงต้องใช้เยอะ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาลอตถนอมน้ำใจ ในการพูดจากับทีมงาน และผู้บังคับบัญชาให้มากกว่านี้ เพราะว่าทุกคนหวังดี และอยากให้ชาลอตเติบโต แต่ชาลอตต้องไม่ลืมวันที่เริ่มต้นไม่มีใคร แต่มีเราเป็นคนแรก จนมีหลายๆคน โลก ก็เพราะเราขับเคลื่อน ถ้ามีคนอื่น แล้วจะลืมเรา ไม่ใช่คุณสมบัติของคนที่อยู่บนโลก Entertainment ขอให้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง และขอให้ชีวิตดีขึ้นตลอดไปถ้าปรับปรุงได้ Happy Birthday ครับ
แล้วถ้าหนูทำอะไรให้ไม่พอใจใครหนูขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนาทีร้อยเล่ปีหน้าด้วยนะคะ อุ้ยฟันโขกอุ้ย
หลังคลิปอวยพรวันเกิดถูกเผยแพร่ออกไปครับกลายเป็นประเด็นที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยซึ่งฝั่งที่เห็นด้วยบอกว่ามองว่านี่คือคำเตือนจากผู้ใหญ่ที่หวังดีพูดตรงๆเพื่อดึงสติอยากให้ศิลปินได้เติบโตและยืนในวงการได้อย่างยาวๆขณะที่ฝั่งที่ไม่โอเคมองว่าวันเกิดควรเป็นพื้นที่ของกำลังใจการอวยพรในโทนสอนอาจไม่เหมาะสมและกระทบความรู้สึกของชาล็อตออสติน